สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า Mr. Tree นะครับผมนะ เป็นตัวละครเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับ
Okay.
เป็นตัวละครที่ 4 ดาวนะครับผมนะ มาในรูปแบบ 4 ดาวนะครับ สายโล่นะครับผมนะ ก็คือเป็นสายสีเขียวนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกทางด้านของ ผมจะมารีวิวตัวละครนี้ แล้วก็จะมาบอกทางด้านของมีเหรียญมาใหม่ด้วยนะครับผมนะ โอเค มาที่ตัวละครนะครับ อันนี้ผมเวล 80 แล้วนะ เวล 80 boost 2แล้ว เอ้ย boost 1แล้วนะครับผมนะ ก็คือผมเล่นเอาเวล 80 นะครับ คุณสมบัติมันจะได้เปิดทุกอย่างนะครับนะ จะได้แบบเห็นชัดๆว่ามันโหดไหมนะครับ โอเค สำหรับเหรียญนะครับ เหรียญที่แถมมาให้เลยนะครับผมนะ skill นะครับ ดาบเทียนโดลูโดลูนะครับผมนะ เป็นทำการเอาเทียนมาทำเป็นดาบนะครับ แล้วก็ปักลงไปนะครับ สร้างความเสียหายให้ศัตรูในระยะนะครับผมนะ แล้วเราจะได้ buff โจมตีแรงขึ้นนะครับผมนะ แล้วก็เมื่อมีเพื่อนเนี่ยมาอยู่ในขอบเขตในดาบนะครับ ในระยะนะครับ ก็จะได้ buff ด้วยนะครับผมนะ ต่อมา Candle Wall นะครับ เป็นการสร้างกำแพงนะครับสำหรับ skill นี้เนี่ยผมเห็นนะครับ ก็คือ skill ศัตรูเนี่ยจะเหมือนแบบปาดมาไม่ได้นะครับผมนะ หรือว่าแบบถ้าเราเอา skill นี้ไปกันที่ที่เกิดเขาหรือแบบที่ด่านแบบโคลอเซียมอะไรเงี้ย ทางเดินออกมานะครับ มันจะออกไม่ได้เลยนะครับผมนะ เพราะว่ามันไปไม่ได้จริงๆนะครับนะ แล้วก็เราจะได้ buff ถึกด้วยนะครับผมนะ คุณสมบัตินะครับ เมื่อเพื่อนเรา kill นะเมื่อเพื่อนเรา KO ศัตรูได้นะครับ เราจะฮิวเลือด 10% แล้วก็เมื่อศัตรูความเร็วลด 10%เนี่ยจะสร้างความเสียหาย3ครั้งให้ศัตรูในช่วง 10 วินาทีนะครับ แล้วเมื่ออยู่ธงตัวเองเนี่ยสร้างความเสียหายได้สร้างความเสียหายลด 30%นะครับผมนะ แล้วก็เพิ่มปริมาณฟื้นฟูเกจสมบัติทีมตัวเองได้น้อยกว่าทีมศัตรูนะครับน่าจะคุณสมบัติที่2นะครับ ตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill 1จะย่นเวลา cooldown ของ skill 2 30%นะครับ อ๋อ ก็คือ ใช้ skill ดาบปุ๊บก็จะย่นเวลาก็ cooldown skill 2เร็วขึ้นนะครับ ความเสียหายที่ได้รับลง 20%เมื่อชีวิตมากกว่า 50 นะครับฟื้นฟูพลังชีวิต 5%เพื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 60%ของพลังชีวิตสูงสุด สายโล่จริงๆนะตัวนี้นะครับ สายโล่จริงๆนะ ก็สำหรับผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะถึกเลยนะครับ ถึกมากนะ หรือว่าผมแรงน้อยไปนะครับ ยังอยู่แค่ C ยังอยู่ B นะ คือวันนั้นผมตีกับมันเนี่ย ตีนานมากนะครับ กว่าจะตายนะครับโอเคส่วนการตีธรรมดานะครับ จะเป็นการปล่อยดาบออกไป 3 ดาบนะครับ ก็คือเหมือนเทียนนั่นแหละครับผมนะ เป็นตัวที่ตีไกลอยู่นะครับนะก็โกง ผมว่าโกงนะ ผมว่าเล่นมันด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูทางด้านของเหรียญนะครับ เหรียญก็จะเป็นเหรียญของ Mr. Five นะครับนะ คือย่น cooldown skill 2เร็วขึ้น 13% นะครับ เมื่อทีมเรามี ธงเยอะกว่านะครับผมนะ อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญของ มิสวาเลนไทน์นะครับผมนะก็จะเป็นคู่ดูโอกันนะครับผมนะก็คือ skill 2 cooldown เร็วขึ้น 10% เมื่อทีมน้อยกว่าเมื่อธงน้อยกว่าศัตรู โหก็สาย cooldown นะครับ ธง skill เป็นของพวก สาย cooldown skill นะครับผมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมสักเกมนะครับผม